ปฐมวัยง่ายๆ สไตล์ครูแอ๊ม ตอน หัดเขียนฉอฉิ่ง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับพยัญชนะฉอฉิ่งกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าฉอฉิ่งมีวิธีการเขียนอย่างไร และอ่านออกเสียงอย่างไรค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ม้วนหัวกลมๆ ลากลงมาด้านล่าง แล้วลากไปข้างหลัง เสร็จแล้วม้วนลงมาด้านล่าง แล้วลากขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นลากทำหลังคาฉอฉิ่งค่ะ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ม้วนหัวกลมๆ ลากลงมาด้านล่าง แล้วลากไปข้างหลัง เสร็จแล้วม้วนลงมาด้านล่าง แล้วลากขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นลากทำหลังคาฉอฉิ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าทำได้แล้ว อย่าลืมฝึกย้ำซ้ำทวนบ่อยๆด้วยนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ